สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกๆ ท่านครับ มื้อนี้ผมเดินทางมาอำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ผมสิพามาตามเลขเสากิโลครับ ซึ่งงวดที่แล้วนี่ ผมมาขออยู่เสากิโลให้โชคนี่ ได้ 75 ตรงๆ ครับพี่น้อง บ่ตามบ่ได้หรอกครับ เดี๋ยวงวดนี้ผมจะมาตามให้แบบด่วนๆ เลยครับ เพราะว่ามื้ออื่นหวยรัฐบาลก็สิออกแล้ว เพื่อพี่น้องสิได้โชคนำเสากิโล เดี๋ยวเป็นจั่งใดรับชมคลิปได้เลยครับ ว่างวดนี้เลขเสากิโลสิเข้าอีกบ่ ยังมีเลขเหลือครับพี่น้อง บอกเลยว่ายังมีเลขเหลือ ไป เดี๋ยวได้รับชมคลิปไปนำกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะฮอดแล้วครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นแล้วก็มาขอกันเลยครับ ของงวดที่ 3 ครับ บอกเลยว่างวดที่ 3 ครับ ของงวดวันที่ 16 กันยาปี 2564 งวดนี้แหละครับ ว่าเลขเสากิโลให้โชค เพิ่นสิให้โชคเฮาต่อเนื่องบ่งวดที่ 3 นี่ ผมเชื่อว่าน่าจะได้อีกครับพี่น้อง น่าจะได้อีก เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตจอดรถแป๊บหนึ่ง ทางจะแคบจักหน่อยครับพี่น้อง ทางจะแคบจักหน่อย นี่ครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ เลขเสากิโลให้โชคครับ ซึ่งงวดที่แล้ว ผมมาขอครับพี่น้องนี่ ผมมาขอได้ 75 ตรงๆ ครับพี่น้อง ได้ 75 ตรงๆ เข้ามาสองงวดแล้วครับ นี่น้ำแดงที่ผมมาไหว้ก็ยังอยู่เลยครับพี่น้องนี่ งวดนี้เลขกิโล เลขเสากิโลให้โชคนี่สิเข้าบ่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันของงวดวันที่ 16 กันยาปี 2564 เลขที่เหลือมีเลขตัวใดนะครับ มาเบิ่งนำกันครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เลขที่เหลือก็คือเป็นเลข 68 นะครับพี่น้อง เลข 68 9 กับ 6 ตัวเดียวกันนะครับพี่น้อง อาจจะเป็น 9868 ก็ได้ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ เลขที่เหลือครับ ของเสากิโลให้โชคงวดวันที่ 16 กันยาปี 2564 ครับ มี 15 กับ 65 ครับพี่น้อง 15 กับ 65 ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งไว้เป็นแนวทางครับ แล้วก็ทางช่องบ่แนะนำให้เล่นการพนันโดยเด็ดขาดนะครับ จั่งใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีเด้องวดนี้ ของ 16 กันยาปี 2564 คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน เฮงๆ รวยๆ นะครับเด้อ โชคดีมั่นๆ ทุกท่าน สวัสดีครับผม สวัสดีครับ